สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กับออม Channel ค่ะ วันนี้นะคะออมก็จะมา รีวิวสกุชชี่ที่ น่ารักนะคะ มา มีชื่อที่คิดว่าน่ารักสุด น่ารักมาก น่ารักเกือบทุกชิ้นนะคะที่ โอเค โอ้ นี่คือสกุชชี่ที่คิดว่าน่ารักมากนะคะขออนุญาต มารีวิวเลยสกุชชี่ที่คิดว่าน่ารักชิ้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันดับที่หนึ่งสกุชชี่ที่คิดว่าน่ารักอันดับหนึ่งนะเป็น โคนนะ ไอติมโคนนะคะ ไม่ได้สโลว์เพราะถุงนะคะ โอเคค่ะชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันดับที่สองนะเป็น ออนเซ็น บูยังไม่ได้เปิด ไม่ได้สโลว์เพราะถุงนะคะ เพราะว่าฉีกเจาะรูนะ ไม่ได้สโลว์เพราะถุงจริงๆ เดี๋ยวออมบีบแล้วก็เอาถุงออกมาให้ดู นะ นะ อันดับที่สามนะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลค่ะ อันดับที่สี่นะคะ ก็จะเป็น นี่ค่ะเห็ดนะ สีเขียวนะคะ อันดับที่ห้านะคะ ก็จะเป็น พิทบันคิตตี้ค่ะ อันดับที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าอันดับที่หกนะ ก็จะเป็นซาลาเปานะคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นคาบินะ อันดับที่เจ็ดนะคะ อันดับที่แปดนะคะ ก็จะเป็นลูกพีชค่ะ อันดับที่เก้านะคะ หรือว่าอันดับสุดท้ายนะคะ เป็น My Melody ค่ะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ออมด้วยนะคะ บ๊ายบาย